สวัสดีครับ ช่อง YouTube ช่องนักกฎหมายนอกแถวนะครับ วันนี้ขอนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้ทางนักกฎหมายนอกแถวตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักของนักกฎหมายนอกแถวอยู่ที่ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะครับ พี่ๆน้องๆคอยติดตามดูว่าภายในหนึ่งเดือนนักกฎหมายนอกแถวจะลดน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับ ปกติแล้วนักกฎหมายนอกแถวจะออกกำลังกายที่สนามกีฬานะครับ ตรงกกทนะครับ มาทุกวันหยุดนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันสะดวกสบายใกล้ที่พักแล้วก็เป็นพื้นที่โล่งนะคะ ไม่แออัดนะครับ แล้วก็แดดนี่กำลังดีเลยนะครับ ช่วงสักสี่โมงเย็นนะครับ การออกกำลังกายนี่ก็เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ สุขภาพก็ก็ดีนะฮะโรคภัยก็ก็ไม่ค่อยมีนะครับ สำหรับคนไหนที่ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปในช่องนักกฎหมายนอกแถวติดตามช่องของนักกฎหมายด้วยนักกฎหมายนอกแถวด้วยนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้จะลดน้ำหนักได้กี่กิโลนะครับ ซึ่งปัญหาโรคอ้วนเนี่ยก็เป็นปัญหาสำคัญประการหนึ่งนะครับ ของสังคมไทยยุคนี้นะครับ ต้องอทุกคนก็ต้องออกกำลังกายนะครับ เพื่อให้สุขภาพที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ อี พี นี้ก็คือเป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักนะครับ หวังว่าทางพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เป็นติดตามทางช่องนักกฎหมายนอกแถวนะครับ จะเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะฮะที่นักกฎหมายนอกแถว ลงในช่องนักกฎหมายนอกแถวนะครับ หวังว่าการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะนำไป ทำตามนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมีประโยชน์นะฮะสำหรับทุกคนนะครับ การออกกำลังกายในที่โล่งแจ้งนี่ก็จะดีหน่อยนะครับได้รับแสงแดดนะฮะ แสงแดดยามเย็นนี่กำลังดีเลยนะฮะ แล้วก็ได้บรรยากาศอีกอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเลยแล้วเราอ้วนอย่างเงี้ยเวลาใส่ เสื้อผ้าหรือว่าอะไร มันก็ดูไม่ดีนะฮะ มันดูแล้วมันอึดอัดไปหมดนะครับซึ่งทางนักกฎหมายนอกแถวนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อผ้ามาหลายตัวแล้วนะฮะแต่ก่อนน้ำหนัก ห้าสิบสี่นะครับ ขึ้นมา เยอะมากนะครับตั้งแต่มี โรค โควิด สิบเก้า นะครับก็คือหยุดหยุดไปนานมากนะครับ อาอยากให้ ทาง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาดูคลิป วิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ช่อง นักกฎหมายนอกแถวเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ